ครับสวัสดีป้าลุงเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องกอยเลี้ยงแพะอีกแล้วแล้วเก่าคือเดิมนะโดยว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ไทยอยู่ลาวเขามารับชมมุงช่องกอยเลี้ยงแพะเลยเลยกำลังสิเทเสานั่นโดยเนาะบัดนี้เนาะโดย แล้วเพิ่นยังอยู่ขี้ดินไปถอกใส่พุ่นเนาะโดย ไปเทลงเทลงพี่น้องก็แล้วนะโดยเนาะป้าลุง อ้าวพี่ เพิ่นก็ย่อน้ำนี่เนาะโดย บ่คือสิย่อไปหาพ่อนะโดย บ่ก็สิย่อไปพุ่นแหละเนาะ อืมเออพอแล้วพุ่นแหละ มาโดย น้ำแถวพุ่น ป่าลุงเนาะ แหละพอ ไปสิย่อไปใส่แถวพุ่นแหละ ย่อไปถอกลงเลยบ่จะเทใส่หยังนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวไป ปูนใส่พุ่นแล้วเพิ่นก็ เทแต่น้ำลงเลย ดินทรายกับมักหินบ่ปูนบ่ ปูนเนาะโดยมีปูนนำ โอเค โดย ถอกไปเต็มเลย อืม โอเค อันนี้โดยเราปะลงเลยเลย อืม
ตกลง
เลย คือก็จะออกลงเลย ลงไก่ศิลาแล้ว
ตกลงตกลง
เหลือลาย เพิ่นแข็งอยู่นะเราแข็งโต ขึ้นแล้วเลย ยังเห็ดอยู่ ทมไปทมไปจนมันลักสุดท้ายไปละ ตอนนี้เป็นแหงแล้วเลย
ยิงนะไปเรียกกระดอแท้นะ
อ๋อจริงๆอันนั้นเนาะเฟ่ อืมตัว มันยังเห็ดเป็นยังโหดเลยเนาะ
อืมเอา
โอเค อืมเดี๋ยวนั่นเนาะปลาลงเนาะ
อืม ไป
กำลังซึมลงมาเลย
อยู่มันอยู่เลย โอ้ย
ยังก็เป็นเห็ดอยู่ เอาไปเอาไปเพิ่นยังผมยังยังอยู่
เอาถอกน้ำลง จ้า โอ้ ไป
เห็ดถมอยู่ โอ้เป็นเทปูนลง ต่อเสาขึ้นแล้วนะเลย เสานี่เป็นถมแล้วเสา เสานี่ก็ถมแล้ว
ได้แล้วได้แล้วมันเวียนยังดอก
เนาะ แล้วแล้ว แล้วแล้วตอนนี้ก็ยังเหลืออีกตัวต่อไป หน่วยเนาะคือคือแล้วแล้ว โดยเนาะแล้วสิ น้องอึ่งเลยบ่สุภาพนะโดย เสียงความน้องกอยสอนความน้องกอย แล้วสิ อืมโดย เป็นโดย แล้วแล้วตอนนี้ยังเหลือตัวต่อไป
ได้ได้หมดแล้วนะ
ยังบ่ทันได้
ไปเอา น้ำมา
เหลือหกร้อยกว่าเสา แล้วสิ แกงลงเลย
น้ำมาหดไว้ไว้เองไว้
ตักน้ำใส่โอ ยังเดียว อันเดียวนั่นเลยเนาะปลาลงไปไป เห็ดอย่างเดียว อืมก็ ขอของเลยเลย
หมดแล้วบ่เนี่ย
อ้าวเกี่ยกันกว่าเอ้ย
อืมโอเค เราจะปลาลงนะเราเสีย
อ่ะวัด เรียบ วัดทางเทิงก่อนกว่ามันไหลลง หัวหันมันโฮมมันดังลงหูปวกไปเลย
มีหูบวกนั่นเลย โอเค จับเช้าให้เพิ่นอันนั้นนะโดยให้เพิ่นแข็งโต
นะ วัดลง
เสาละบัวหนึ่ง
ฮะ
เสาละบัวหนึ่งวะ
บอกเขาถึงบัว
ไม่ใช่บ่
แม่น
เฮ้ยเป็นสิเบิดเลย
แต่ย่อมากินถึงบัว
วัดลง
ไป คู่หนึ่งได้ประมาณสองสามเสาหรือว่าเสาหนึ่งสองเสา
ระยะ
คู่หนึ่งได้จักเสาวะถม
วัดลงวัดลง
หกหนึ่งเลขสองเสา
อืมได้
พอพอพอ อ๋อ
คู่หนึ่งได้สองเสาไป
โอเค ต้นใด
เอาลงนับนับไปละ
เอาเอาอันนี้ก็ต้องเลย
โอเค เดี๋ยวมันไก่
ยังจะเอาอยู่นะ
มาใส่
นั่นนี่นั่นเลย
ล้อหนึ่งในสองเสาล้อ รถจะรถเงินรถจะได้ ลองมันล้มไปได้เบิ่งนะ
ยังโหดอยู่
ไม่ได้ไปเลยเลย
เราโดยนอกเสียพี่เป็นยังโหดเจ้าเนี่ย เถียงไอ้อื่นเถียงก็ว่าชัดความน้องก้อยได้เลย โอ้แบบ สอง สี่เหลือสี่คูบ
เดี๋ยวหากูเบิร์ด
สี่
ห้า
หนึ่งหนึ่งคูณสอง เออ สาม เหลือห้าตัวสาม สี่นี่ ห้าน่ะเออยังจะหาคุ้มดี หาคุ้ม น้องก้อยบ่ละบ่ละเห็ดนะโดยก้อยก็เลยบ่รู้ เลย เออไปเป็นทะ ทางบวกกันเลยเนาะเลย เห็ดอะไรอยู่ โอเค ไอ้อือกี่การถ่ายคลิปเนาะโดยไปถ่ายต้องสองน้องโดยก็บ่ถ่าย อืม เดี๋ยวไป ถูกทางบอกชวนเนาะเลย ทางแม่ก็พูดพักมาเลย พักอยู่พอยังไปเอากี่ดินทราย เห็ดฟอกยูฟอกยี่ไว้อึกโอ้ยเดาเลย เป็นคนพัก หามาหาน้ำเนาะเพื่อ โดยเราป่าลุงเนาะเพื่อ โดย พอก็ไปเอาน้ำพอเอาไปเอาเปียเลย เลยเนาะป่าลุงเนาะเพื่อ เอา
น้องน้องน้อง
มาเลย
น้องควาย
ไปซื้อน้องกล้วยน้องเจ้าคนได้น้องกล้วย
น้องก้อยห้องน้องก้อยห้องน้องควา โอ้ยน้องก้อยนี่ก็หัวหูอื้อแล้วบ่
โอ้ยก็ได้เต็มได้ยินเต็มหู
ห้องว่าน้องก้อยน้องก้อยไปซื้อน้องควายวะค่ะ เออซื้อห้องน้องควายแล้วค่ะ น้องก้อยซื้อน้องควายเนาะ
บ่ได้ไปซื้อน้องควาย
ซื้อลิ้นและซื้อน้องก้อยซื้อแท้และซื้อน้องควายวะ
บ่ได้ซื้อลิ้นทอง
นะ ห้องน้องก้อยน้องก้อยยังว่าน้องควายอยู่ เป็นไงเนาะ เป็นไงตั้งชื่อใหม่เรียกได้เป็นไง
เขียวยากเขียวยากเก็บมา ตั้งอยู่นี่ อย่าตั้งนู่นหลาย
ครับครับ
พอก็ยังเอาอันนี้ โรดอันนี้ไว้ จะยังโรดตัวสองเสา แม่จะโบโตสี่เสา โอเค มันยังหกเสาอยู่ นั่นแหละเป็นอะไร
หานั่นเฮ็ดแล้ว
เสาหดแล้วเสานะ หดแล้วเสียเอาอย่างเพิ่ง
ยัง
ยังมองบอน โอ้โหทั่ว ไก่เอออดบ่ทั่วอึ่งนี่ นั่น เออไปไป อืมนั่นแหละ นั่นแหละ โดนปะลุงเนาะไปเลย ต่อต่อต่อไปพูดแล้วเนาะโดย
ได้เลยไปกินยังไงก็ได้
อีกแล้วพี่
ไปแล้วเป็นยังเราก็ น้องควาย
ไปซื้อน้องควายเดี๋ยวนี้หอยหอกแต่น้องควายเลย
ยังว่าห้องน้องก้อย ไปซื้อน้องควายบ่ได้นี่ยังว่า น้องก้อยน้องก้อยอยู่ ยังว่ายังก็ว่าเขาเอาตายอยู่นะ แต่ว่า
ไปพี่ ขอจะมาเลย เออน้ำปลาลง พังลงพังลงพี่น้องเอามา เอามาสองคู่นี่เนาะ อืมมาเลยเอาปลาลงเนาะ
ก้อยโอ้น้องก้อย
ถูกสั่งพอเอา แล้วเลยแล้วปลาลง
น้องก้อยก็เห็ดจุกจึกจุกจึกอยู่จังหวะว่ากัดปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บไปแล้ว ปั๊บบ่
หยุดจุดไหน เราจุด คือก็หยุดระวัง เอาดีเลยนี่เจ้ากูบอกมาใช้ลักนี่ก่อน ลักนี่ก็ยังไม่ทันใส่เลย ใส่แต่ลักนั่นลักนี่ยัง ละลัก กำลังถอกอ่ะลงเลย อืม อืมเจอ
ออก
พังให้เจ็บเจ็บ เฮ้ย อืมต่อ ลองพัง เข้าไปได้ไหม
อืมพอ
น้อง
แบบนี้ละ ยังเหลืออยู่สี่ลักวัน ทางลักเลย โดยน้องกอยจะลาแล้ว สิบเจ็ดนาที
ลาแล้วบ่สบายด
เดี๋ยว
ี
สบายดีนะโดยน้องกอยจะลาแล้วน้องกอยขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีป่าลุง
ฝากติดตามน้องก้อยหน่อยเด้อเด้อบ่ข้ามโฆษณา
สุขุสุขคนมาโดย โดย ขอบใจที่ผมจะก็จะจุด โดยมือของโฆษณาโดยขอป่าลุงอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยเกินกว่าเก่าเงินไหลนองทองไหลไหลมา
ให้รับร่ำรวยๆเด้อได้เบิ่งคลิปนี้
หามื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนา นอนได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเด้อพร้อมภูมิใจลูกหลานตลอดไปสาธุ บ๊ายบาย